ขายมาแล้วกี่ปีนะคะพี่ชา
25ปีครับ
25 ปีโอ้โห
ครับ นี่ครับ
นี่
นี่ร้อนร้อนอบเลยเนี่ยตรงนี้จะมี
อ๋อ
ที่บังเพื่อความร้อนได้อีก
นี่มันเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างคะพี่เป็นน้ำตาล
ของผมนี่ของผมน้ำตาลทรายเบตเตแล้วผมก็ใส่กะทิ
โอ้มีกะทิด้วยเหรอคะ
ใส่
โอ้
แล้วก็เราก็ทำใบ อย่าง
เป็นงานฝีมือจริงๆค่ะ
ครับ ไก่ก็เป่าได้จ้า
ไก่เป่าได้ด้วยนะลูกไหน
เลือกอะไรลูกเลือกอะไร
เอาไก่ดีกว่าไก่เป่าได้หนูเป่าได้
นี่เป่าได้นะลูกนี่เป่าให้ดู
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เตะหนูเอาอะไรลูกมาเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะโอเค นี่โชว์ <laughs> เคยกินไหมลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอันนี้เหรออันนี้นะโอเค นี่มาหนูให้โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมแดดแบบ จัดเต็มนะคุณผู้ชมก็ Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดคลองถมบางปะหันค่ะ ก็ทำไมต้องมาเปิดตรงนี้ <laughs> ร้อนมากเดี๋ยววันนี้ตักจะพาไปชมร้านน้ำตาลปั้นนะคะของพี่ชาใช่ไหมเธอนะก็ หาทานยากอันดับแรกเลยเป็นขนมโบราณเป็นน้ำตาลปั้นที่หาทานแบบ ยากแบบยากมากๆอ่ะมันเป็นงานฝีมือเนาะ
แล้วหาคนทำที่ฝีมือแบบ
แล้วหาคนทำแบบยากคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราพามาชมกันด้านนี้นะคะนี่ร้านของพี่ชาด้านนี้เลย คุณผู้ชม signature รู้ไหมคืออะไร คือลิงนะ <laughs> ดีๆมันเป็นงานฝีมือเนาะเราจะมีลิงเขามีหลากหลายเลยนะมีมังกรนะคะมีไก่ก็คือเป่าได้นะคุณผู้ชมตัวนี้คือเป่าได้แล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือสั่งได้นะอยากจะเอาแบบการ์ตูนตัวไหนคือสั่งพี่เขาได้เลย
ได้เลย
ราคาเริ่มต้นที่20 บาทคุณผู้ชมตลาดที่นี่นะคะตลาดคลองถมบางปะหันนะคะที่นี่จะมีทุกวันพุธเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพี่ชากันนะคะว่าความเป็นมาของน้ำตาลปั้นเนี่ยเป็นยังไงเนาะเอาจริงๆตัวตักเองก็ไม่รู้นะจริงๆว่า ว่าวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงเนาะแล้วก็ขายมากี่ปีแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะไป มาเดี๋ยวเรามาสวัสดีกันก่อนสวัสดีนะคะพี่ชา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อันนี้เริ่มมาทำเนี่ยเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
อ๋อก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับเราทุ่มหนึ่งก็
ทุ่มหนึ่งนี่คือเลิก
เลิกเลยครับเริ่มเลิกเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าเริ่มทำมาตรงนี้ประมาณกี่โมงกี่บ่ายอะคะพี่บ่ายกี่โมง
ประมาณบ่ายโมงครับประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้มาทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะพี่ชา
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะเรามีที่ไปเยอะไงเพราะว่า เด็กมันรออยู่ครับ
อ๋อ
เด็กมันรออยู่แต่ละที่ครับ
เขาจะมีแบบที่ประจำที่ไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้กำลังทำมันตัวอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ ม้าครับม้าโฟนี่ม้าเด็กน้อยม้าโฟนี่
โอ้มาโพนี่
ม้าโฟนี่
นี่
ม้าโพนี่เป็นม้าเด็กน้อยอ่ะ
ตัวนี้นี่กี่บาทอะคะพี่
ตัวนี้ก็20 บาทครับ
20 บาท
ครับ
นี่คุณผู้ชมได้แล้ว
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วนะคะพี่ชา
อ๋อผมขายมา25 ปีได้แล้วครับ
โอ้ 25 ปีได้แล้ว
ครับ ครับนานนานแล้วครับ25 ปี อ่า
เดือนนึงจะเข้าสักกี่ครั้งอะคะพี่ชาที่เนี่ย
เดือนหนึ่งจะเข้าประมาณ2 ครั้งครับ
ประมาณ2 ครั้งนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ2 ครั้งครับ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปดีกว่า
ใช่ใช่ครับครับ
จะได้โทรสอบถามว่าพี่ชาเนี่ยเขาขายที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูตัวน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีเป็นหลากหลายสีนะคะ
อ่าครับ ครับ
มีสีเหลืองสีเขียว ฟ้าแดงนะคะแล้วก็ขาว
ครับ แล้วก็ชมพู
ชมพู
ครับ
ขายมาแล้วกี่ปีนะคะพี่ชา
25 ปีครับ
25 ปีโอ้โห
ครับ
พี่ชาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ผมอายุ49แล้วครับ
โอ้ 49แล้ว
49แล้ว ครับ
ตัวนี้จะทำเป็นลูกโป่ง
ใช่ครับลูกโป่งให้น้องเขาเป่าเองแต่ว่านำเขาก่อน
อ๋อ
นำเขาให้เขา เป่าได้ หนูเป่าลูก ครับอย่าจับข้างล่างนะจับบนนะลูกจับบนครับร้อนร้อน
อ๋อให้เป่าก่อน จับบนลูกจับล่างไม่ได้ร้อน
ค่อยๆเป่าอย่าเป่าแรงค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆลูก
เป่าลูกใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ค่อยๆเลือก
โอ้ยแตก <laughs> ด้วยน้องก็เป่าเองนะคุณผู้ชม
20 บาทจ้ะไปเรื่อยลูกไปเรื่อยยังไม่แตกเป่าไปดิเป่าดิลูก เป่าดิเป่าดิเป่าดิลูกเป่าดิลูกเป่าเป่า
เป่าเลยลูกเป่าเลย เป่าเลย
เป่าลูก เป่าไปเรื่อย เป่าไปเรื่อย
อ๋อให้น้องเขาเป่าไปเรื่อยๆแบบนี้
ใส่ถุงเลยลูก ครับ ความจริงจะลูกใหญ่กว่านี้ครับเขายังเก่งอยู่ขอบคุณครับครับครับเขายังเก่งอยู่ครับ
เป็นลูกโป่งเป่า <laughs> เป็นงานฝีมือนะคะคุณผู้ชม
ครับใช่ครับ ครับครับ
ตัวข้างล่างนี้เขาก็จะเป็นแบบเตาถ่านนะ
ใช่ครับเตาถ่าน
ตัวนี้ค่ะเป็นเตาถ่านก็คือจะร้อนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับร้อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ
ใช่
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู จะเป็นแบบนี้ครับเป็นเตา อย่างนี้ครับ
นี่
นี่ร้อนร้อนอบเลยเนี่ยตรงนี้จะมี
อ๋อ
ที่บังเพื่อความร้อนได้อีก
อ๋อเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเตาถ่านข้างล่าง
เตาจะเป็นแบบนี้ ร้อนละอุ ครับ ครับ ใช่ครับ เราก็ค่อยๆนั่นปล่อยไฟออกมามันงั้น
อ่อนๆอ่อนๆ
ใช่ไม่งั้นขนมมันจะ ไหม้แล้วจะไม่สวยแบบนี้
อื
มันจะดำที่ขนมเขาดำๆกันนะคือขนมที่เขา
ม
ไฟมันแรง
ไฟแรงหนึ่งแล้วก็การกวนเขากวนแดงมาของผมค่อยๆกวนขนมมันจะขาว
อ๋อ
เราใส่สีผสมอาหารหน่อยเดียวมันก็จะแจ่มสวยไปเลย
แล้วตัวนี้มันเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างคะพี่เป็นน้ำตาล
ครับ ของผมนี่ของผมน้ำตาลทรายเบตเตแล้วผมก็ใส่กะทิ
โอ้มีกะทิด้วยเหรอคะ
ใส่
โอ
ไม่ต้องมากแล้วก็ถ้าเราอยากให้อร่อยหอมก็ใส่กูก้ากับอีก
้ อื
กูก้าเม็ดตัดเป็น
ม
เป็นท่อนๆมันก็จะทำให้เรา
มันมีสูตรของตัวมันเองนะคุณผู้ชม
หอมอร่อยแล้วก็
ค่ะ
แบบไงล่ะเป็นรสนมไปเลย
อ
กะทิด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ื ม
อันนี้เป็นสูตรของพี่ชาเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สูตรของพี่ชานะคะแต่ละสูตรแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่า บางที่ก็ มีปรุงแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
นั่นแหละนะครับ
ม
ครับ อืม แต่เด็กมันก็ชอบนะเรื่องกลิ่นแต่งมันก็หอม
ค่ะ
ครับนั่นแหละ ครับ
น้ำตาลนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่20บาทถึงเท่าไหร่อะคะพี่ชา
20 บาทถึง50แล้วก็ถ้าเลย 50ขึ้นไปแล้วแต่เขาจะสั่งเอาใหญ่เล็กอะไรเงี้ยครับ
ถึง 50 บาท อ๋อ
ครับมันมีขนาดก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้ซื้อแต่ว่าตอนเนี้ยผมสตาร์ทอยู่ประมาณนี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ สตาร์ทอยู่20บาทนะคะคุณผู้ชมถึง50บาท
ครับ ครับใช่ครับ อันนี้ผมก็จะ
ตัวมังกรคือแบบสวยเลยค่ะ
ทำหัวใจใหญ่อย่างวันนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์ผมก็จัดเป็นช่อ
ตัวนี้หัวใจ โอ้ วาเลนไทน์นะคุณผู้ชมอย่าลืม
<laughs> ครับจัดเป็นช่อจัดเป็นช่อ
อืม
เข้าไปดูใน TikTok ผมมาจัดเป็นช่อจัดเป็นช่ออยู่ครับ
ค่ะ โอ้ อันนี้คือจะพิมพ์ลาย
ครับ
อ่า
เต็มลาย
ปั๊มไว้ แล้วก็มาที่เนี่ยก็คือไม่ได้มีที่ประจำก็คือต้องเดินหา
ไม่มีที่ประจำใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
หลักๆที่ประจำประจำเลยอะพี่ชาจะตรงไหนที่แบบจุดที่แบบที่ไปอะค่ะจังหวัดไหน
อ๋อผมไปบ่อยมากที่สุดเลยคือวังน้อยครับ
วังน้อยเป็นตลาดอะไรคะ
ตลาดใหม่ของวังน้อยครับ
วังน้อยตลาดวังน้อยเหรอคะเมืองใหม่
ครับ ครับตลาดเมืองใหม่ใช่ครับใช่ครับ
วัน
มันมีทุกวันครับ แต่ผมก็
จะอยู่ตรงโซนช่วงโซนไหนอะคะ
มันก็ไม่มีที่ประจำนะแต่ว่าจะได้อยู่โซนตรงหน้าโดมฮะตรงหน้าโดม
อ๋ออยู่ข้างหน้าโดมตรงโซนแถวๆของกิน
อยู่นะใช่ครับครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
มันก็ ตรงนั้นก็โอเคอยู่ดีครับเด็ก
ค่ะ
เด็กมันรออยู่หมุนเวียนอยู่ครับ
อืม
ครับ
ตัวเนี้ยซึ่งถ้าไม่ซื้อไปถ้าไม่แช่ตู้เย็นเนี่ยก็คือจะอยู่ได้ประมาณกี่วันนะคะ
อยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง10 วัน
อาทิตย์ถึง10วัน
ใช่ครับแต่ถ้าแช่เย็นอยู่ได้ยาวเลยครับ
อ๋อแช่เย็นอยู่ได้ยาวเลยนะคุณผู้ชม
ครับอยู่ได้ยาวครับ ใช่ครับใช่ครับ อย่างหัวใจนี่เราจะทำเล็กทำใหญ่ก็ได้แล้วแต่เขาสั่งขนาด ครับ
อ๋อค่ะ
เขาสั่งพิเศษเราก็ทำให้เขาพิเศษแบบใหญ่แล้วก็ออกมาแบบสไตล์
ค่ะ
กุหลาบเนี่ยอาจจะมีเป็นชั้นให้อะไรเงี้ยเป็นกลีบอย่างนั้นก็เป็น30
ค่ะ
บาทก็ไม่มีกลีบอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะอืมตัวนี้จะนี่จะมีกลีบให้
ครับก็เป็นสไตล์ของ ครับนั่นแหละอย่างเงี้ย ครับใช่ครับ ครับ แล้วก็เราก็ทำใบอย่างนี้ พอตัดออกมาแล้วมันก็จะสวย ตัดอย่างนี้ ตัดอย่างนี้นะ
อา
เยี่ยมค่อย ขึ้นอันนี้มันยังไม่ค่อยแห้งดี
ค่ะ
เพราะอากาศมันร้อน ถ้าลมพัดปุ๊บนะปั้นยากเลย
อ
มันืจะแข็งตัวไวถ้าลมพัดนะ
ม ค่ะ
อย่างนี้
นี่เรียบร้อยค่ะ
ครับ
สวยมากค่ะคุณผู้ชมนี่
ครับครับ
เป็นงานฝีมือจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะฝากลูกฝากหลานได้เลยนะคะ
ครับ แต่ผมมาจะมาบ่อยไม่ได้ไงคือเด็กมันซื้อบ่อยแต่มันก็เบื่อมันเบื่อ
อืมมันก็เหมือนเราต้องหมุนๆไปเรื่อยๆจะดีกว่า
นะ สู้ถูกต้องถูกต้องครับ ดีฝ่าเพราะว่าเรา
ใช่ มันไม่ได้เหมือนกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อื
แล้วมันก็ได้เจอเด็กเยอะเลยอะหลายที่สนุกดี
ม ค่ะ
นี่
ขวัญใจเด็กๆจริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ
ตากล้องบอกชอบลิงนะเอาดีๆ
ลิงไหมครับลิงตกปลาแล้วก็มีไก่เป่าได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะสั่งได้ค่ะลูกค้า อ่า
ไก่ก็เป่าได้จ้า
ไก่เป่าได้ด้วยนะลูก
อันไหนเลือกเลยจ้า
เลือกได้เล
มีลิงมีข้าวโพดีมีเคโล
ยลิงก็ม ขวัญใจเด็กๆค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เด็กๆแล้วไก่
เอาไก่
ไก่นะไก่ไปเป่าได้ลูก
สีนะครับมา จะตัดแม่เหลี่ยมให้ก่อนครับ
นี่เป็นจระเข้นะคะ
ทางร้านนี้จะมีประมาณกี่แบบครับพี่ชาย
ก็เยอะอยู่หลักครับบอกไม่ถูกอะมันเยอะครับ
เยอะนะครับ
เพราะบางทีลูกค้ามาสั่ง
ครับ ครับเพราะว่า
สั่งได้ด้วย
มันช่วงนี้มัน หน้าร้อนก็ไม่อยากจะออกมากมายไงเพราะว่า มันฝ่าจะทรงตัวได้ไง มันฝ่าจะทรงตัวได้
แต่สัตว์นี่ก็ปั้นได้หลายชนิดนะครับ
ครับหลายๆชนิดครับ แต่ว่ามันต้องทรงตัวไง
ลองขาดนะลูก
มันฝ่าจะทรงตัวได้
อันนี้เป็นจระเข้
ครับเดี๋ยวมันร้อนจัดอากาศ ร้อนจัด
จระเข้ตัวนี้ไม่น่ากลัวเลยนะ
ครับ
น่ารัก
น่ารักเป็นแบบว่าการ์ตูนอะเคการ์ตูน <laughs> อาจจะ มีอะไรไปแปะตรงหัวมันหน่อย แปะตรงหัวมันหน่อย ถ้าเรากวนขนมแก่กว่านี้เราก็ปั้นได้แต่ถามว่าต้องใช้ความไวมากกว่านี้
ค่ะ
ครับมันมีหลายขั้นตอนเลยครับการปั้นเนี่ยครับ
เป็นมีหลายๆสูตรนะครับผม
ครับใช่ครับหลายสูตรครับไม่ใช่ว่าเราปั้นอย่างนี้ได้นะเพราะว่าบางทีเราให้หนมแก่กว่านี้ก็ได้ครับ แต่หน้าร้อนเงี้ย มันพูดถึงแก่มากจัดก็ไม่ไหวครับหรือ ลมพัดเนี่ยแก่จัดก็ไม่ไหวต้องพอดีพอดีครับ
ไอ้มือนะปล่อยเลยมึงจะเอาน้ำตาลสด
ครับ ครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับโอ
ได้แล้วครับ
นี่
เคครับ ลิงนี่ต้นอันดับเลยนะเนี่ย
ต้นตำรับเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับลิงต้องมีลิงถ้าไม่มีลิงเต็ดเลย
ถ้าร้านไหน
ไม่มีลิงนี่เชยจัดเลย
เชยจัดเลยใช่ไหม
ใช่ผมพูดตรงๆเลย
เออ
ครับ
ถ้าร้านไหนถ้าทำน้ำตาลปั้นเนี่ยถ้าไม่ปั้นลิงไม่เป็นนี่
เสร็จเลยไม่ต้องพูดถึงเลย
เออ
เดี๋ยวเรามาดูลิงตกปลากันค่ะ นะ
อันนี้เบ็ด
อ๋อทำเบ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำเบ็ด แล้วก็ ลิงจับเบ็ด เดี๋ยวจะใส่หมวก แล้วก็ใส่หมวก อันนี้ใส่หมวกแน่
สวัสดีค่ะสั่งได้ลูกเลือกได้นะลูก
ใส่หมวก ครับ
นี่ได้แล้ว
อ่า
เหลือปลาเหลือปลานะครับเหลือ
ใช่ใช่
เหลือ
ปลา
เรือปลาเดี๋ยวปลาก็พร้อมแห้งก่อนนะมันแห้งเสร็จ
ปลา ค่ะ
เราก็นี่เรารอการแห้งเสร็จเราทำปลา
เราทำปลารอ
ครับ แล้วก็ตัดหางนี้ ตัด ครับ
พี่ชาได้ทำแบบชำนาญมากนะครับ
ครับ
25 ปี
ครับ นี้ แล้วเราก็ใส่ตาสีแดงสีอะไรแล้วแต่เราดูเหมาะสม ใส่สีแดงแล้วก็ดึงเชือกตัวนี้มาเป็นเชือกเบ็ด เชือกเบ็ดนะเชือกเบ็ดตัวนี้
อืม
นี่ก็
เป็นเชือกเบ็ด
ใส่ตานี่ ครับแล้วก็วางวันนี้ไว้เกี่ยมที่จะพร้อมที่จะใส่ถุงอันนี้ก็รอแห้งแป๊บหนึ่ง เนี่ยแห้งปุ๊บก็ใส่ถุง ใส่ถุงครับเข้าไป นี่ ใส่ถุง ตรงเบ็ดนะ
ผูกเบ็ดตกปลาค่ะ
ครับผูกนี่หมุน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 แล้วก็เจ้านี้ ก็ปึ๊บแล้วก็เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
นี่ครับ ครับ
ตกปลา
ลิงตกปลา
ครับ แล้วเราก็ปักโชว์พร้อมขาย
ค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะตัวเล็กกินหนมไหมพี่เลี้ยงหนูเลือกเลยมาคนละตัวลูก
หยิบเลยครับมาหยิบเลยครับมาหยิบเลยครับ
นะ
หยิบเลยลูก
คนละตัวเอาเลย
คนละตัวเลยลูก
หนูเลือกเอาเลยลูกคนละตัวมีลิงมีเนี่ยมีหนูเลือกเอาเลยคนละตัวค่ะลูกสาว
เอาไว้ที่พี่เอาให้
ใช่พี่ให้
เลือกได้เลยลูก
อันนี้ก็เป่าได้นะลูกนี่ก็เป่าได้ลิงอันนี้เป็นลิงตกปลา
เลือกเลยลูกชอบใจไหนเลือกเลยครับ
เลือกเอาเลย อันนี้เก็บได้นะลูก
เลือกเลยลูก
เก็บได้นะ
เอาไหนลูกบอกได้เลยนะ
หยิบเลย
เอาลิงพี่เอาลิง
ครับ ลิงนะเดี๋ยวแป๊บนะลูกนะ
เอาลิง ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวตัดไม่ได้มันก็นะลูกนะครับ
นี่ หนูเคยกินไหมลูก ไม่เคยเนาะนี่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับแล้วขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ พี่เขาด้วยครับ
โน่นพี่อยู่ที่คน
พี่นู่นครับสองคนนะครับครับ
เลยเอาตัวไหน เอาตัวไหนเลือกเอาเลย เอาเลือกเลยจะเอาตัวไหนมังกรใช่ไหมชอบมังกรเคยกินเปล่าเคยกินเปล่า
หวัดดีพี่สองคนหวัดดีพี่สองคนนะ
ไอ้ พี่เลี้ยงขอบคุณครับยังครับ พี่จำไว้นะ
ครับ
จำไว้นะ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่
ไปตามบายไปเลยพี่ไม่เป็นไรตามบายตามบาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาอันไหนลูกอันนี้เหรออันนี้นะโอเค
เท่าไหร่คะ
นี่มาหนูให้โอเค
โอ้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่เลือกเลย
กลัว กลัวกลัว เอาไหนลูก เอากบ
อยากได้หัวใจ
อ่ะ เอาอยากได้หัวใจอ่ะ
เดี๋ยวหยิบสิ
เอาอันไหนก็ได้ลูกเอาไหนก็ได้โอเคเอาอันไหนเอาไหน
เลือกเลยจ้ะ
เอาไหนเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ไหมคะ
เอาได้ค่ะพี่ได้กี่ตัวแล้วพี่ไปชูนู่นพี่
เอาเลยครับตามบายเลย
โอเคค่ะขอบคุณเล็กเอาไหน
น้องไหนเอาไหนลูก
เอาไหน เอาไหนคะหนูเคยกินไหมลูกเอาตัวไหน
เอาไหมเอาไก่ไหมลูก
เลือกเลยลูกเลือกเลย
เอาไก่ดีกว่าไก่เป่าได้หนูเป่าได้
ขอบคุณค่ะ
นี่เป่าได้นะลูกนี่เป่าให้ดู
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เตะหนูเอาอะไรลูกมาพี่เลี้ยง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะโอเค นี่ชู <laughs> เคยกินไหมลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะค่ะคุณผู้ชมก็ เขาเรียกว่าน้ำขนมน้ำตาลปั้นเนาะพี่ชา
ขนมโบราณขนมโบราณน้ำตาลปั้นครับ
นะคะ ขนมโบราณน้ำตาลปั้นนะคะก็เดี๋ยวให้พี่ชาฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะเบอร์โทรที่ติดต่อ
ครับ ครับ เบอร์โทร
ค่ะ ค่ะ
062-796-5293 ครับ
5293
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็รับทุกอย่าง
ใช่ครับรับทุกอย่างครับครับ
รับทุกอย่างนะคุณผู้ชมติดต่อนอกจังหวัดได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ก็ลองโทรมาสอบถามนะคุณผู้ชมส่วนตลาดก็โทรมาสอบถามได้เช่นกันค่ะว่าขายที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ครับ ครับ วันดงวันเด็กอะไรงานเกี่ยวกับเด็กได้หมดรับหมด
งานวันเด็กนะคุณผู้ชม
อย่าง งานแต่งก็ทำเป็นในกุหลาบรูปหัวใจหวาน
เป็นของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ใช่ใช่ครับ
โอ
ชีวิตจะได้หวานหวานชื่นใจอะไรเงี้ยชีวิตดีครับ
้ ค่ะคุณผู้ชม ก็วันนี้ตังมาเจอก็ตลาดคลองถมบางปะหันนะคะคุณผู้ชมอยู่จังหวัดอยุธยานะคะอยู่อำเภอบางปะหันเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพิชามากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ